สวัสดีค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สิบสาม นะคะ คือการรายงานใบแจ้งยอดเงินเดือนนะคะ ในที่นี้เราเข้าที่โปรแกรมเงินเดือนค่ะ รายงานภายใน แล้วก็เข้าไปที่พิมพ์ใบแจ้งยอดเงินเดือน วงเล็บสลิปเงินเดือนแบบสองนะคะ เรียบร้อยแล้วเราไปดูที่ยอดเงินประจำเดือนนะคะ ก็คือเดือนสอง สองห้าหกศูนย์นะคะ เรียบร้อยแล้วกดโอเคได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะออกเป็นไฟล์เช่นเดิมนะคะ สั่งปริ้นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ใบแจ้งยอดเงินเดือนของพนักงานรายเดือน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกศูนย์ ดังนี้นะคะ ซึ่งยอดรวมเงินได้นะคะ จะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ รวมเงินหักก็คือจำนวน สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ยอดคงเหลือสุทธิจึงเท่ากับ สี่หมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบจุดเจ็ดห้า สตางค์นะคะ สำหรับการรายงานใบแจ้งยอดเงินเดือนก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ